เส้นทางด้วยเพราะรัก พลิกพื้นที่เสี่ยงภัย สู่ชุมชนหัวใจพอเพียง เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของบ้านเรา มีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นมาโดยตลอด ส่งผลกระทบให้ชาวบ้านในบริเวณนั้นได้รับความเดือดร้อน และขาดผู้นำครอบครัว เมื่อปลายปี 2547 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเสด็จไปเยี่ยมราษฎรในจังหวัดนราธิวาสและได้ทราบถึงความทุกข์ยากของราษฎร จึงได้พระราชทานพระราชดำริ และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อจัดซื้อที่ดินในการจัดตั้ง โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่บ้านรอตันบาตู จังหวัดนราธิวาสขึ้น จากบ้านแม่ไม้กลายเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โดยพื้นที่บริเวณรอบบ้านได้ยกร่องสวน เพื่อให้ผู้อาศัยทำการเพาะปลูกพืชผัก พืชไร่ ไม้ผล เลี้ยงปลา เลี้ยงสัตว์ปีกไว้เป็นอาหาร และจำหน่ายเป็นรายได้เสริม พร้อมจัดตั้งศูนย์ศิลปาชีพเครื่องปั้นดินเผา หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านรอตันบาตู ที่ทำให้พวกเขาเหล่านั้นมีอาชีพ สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างพอเพียง นอกจากนี้ยังมีฟาร์มตัวอย่างที่มุ่งให้เป็นแหล่งผลิตอาหารอย่างแท้จริงในอนาคตอีกด้วย ในทางยุทธศาสตร์ อาจกล่าวได้ว่า พื้นที่ดังกล่าวในอดีตเป็นพื้นที่สีเหลืองแดง วันนี้ได้พลิกฟื้นกลายเป็นพื้นที่สีเขียว ที่มีความบริบูรณ์ของอาหาร และอุดมไปด้วยความสุขของพี่น้องในบ้านรอตันบาตูแห่งนี้ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนั่นเอง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอเชิญคนไทยทุกคนร่วมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในมหามงคลวโรกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ 80 พรรษา ด้วยการออกเดินทางท่องเที่ยว ตามรอยด้วยรักจากพระราชินี ผ่านโครงการพระราชดำริทั่วประเทศ และร่วมลงนามถวายพระพรทางเว็บไซต์ www.tourismthailand.org/queenprojects